สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเปรียบเทียบหุ้น CBG กับหุ้น OSP นะครับในช่วงงบการเงินในไตรมาส 3 ปี 63 ออกมานะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเปรียบเทียบหุ้นนะครับ ระหว่างหุ้น CBG กับหุ้น OSP ซึ่งก็เป็นหุ้นที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งนี่แหละที่เพื่อนๆถามมาว่าอยากจะให้เปรียบเทียบระหว่าง 2 หุ้นนี้นะครับ ก็คือหุ้น CBG กับ OSP นะครับ ซึ่งพอผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่าผมสนใจในหุ้น 2 ตัวนี้นะครับ ก็เลยอยากจะเอามาเล่านะครับในมุมมองของผมที่มีต่อทั้ง 2 บริษัทนี้นะครับ ซึ่งหุ้น CBG กับหุ้น OSP นะครับก็จะมีธุรกิจที่คล้ายกันในส่วนของ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม Energy Drink นะครับ อย่างของ CBG เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มคาราบาวแดง ของ OSP นะครับก็จะเป็นในส่วนของเครื่องดื่ม M150 นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าพูดกันถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ก็ต้องยกให้กับทาง OSP นะครับ ที่เขามาก่อนหุ้น CBG ค่อนข้างหลายปีอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนของความหลากหลายด้วยนะครับ เพราะว่า OSP ก็ไม่ได้มีแค่เครื่องดื่ม Energy Drink อย่างเดียวนะครับ เขาก็มีในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามนะ อย่างแป้งทเวลพลัสนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของยานะครับ พวกยาแก้ไออะไรประมาณนี้ ซึ่งก็คือความหลากหลายของ OSP ก็จะมีเยอะกว่านะครับ ในขณะที่ CBG นะครับเขาก็จะมีในส่วนของร้านสะดวกซื้อของเขานะครับ ที่มีชื่อว่า CJ Supermarket นะครับ ซึ่ง CJ Supermarket เนี่ยก็จะอยู่ใน ภาคกลางนะครับ ภาคตะวันออกแล้วก็ลงไปประมาณภาคใต้นะ ก็ยังไม่ครอบคลุมในประเทศไทยนะครับ แต่ผมมองว่านะครับในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าธุรกิจอันนี้เขาไปได้ดีนะครับ มันมีโอกาสที่ร้านสะดวกซื้อของหุ้น CBG เนี่ยมีโอกาสที่จะขยายไปจนทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างและก็ความน่าสนใจของทั้ง2บริษัทนี้นะครับ ก็คือ CBG เนี่ยเขามีร้านค้าสะดวกซื้อเป็นของตัวเองนะครับ ในขณะที่ OSP เนี่ยก็จะมีความหลากหลายในเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เยอะกว่านั่นเองนะสำหรับทั้ง2หุ้นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CBG หรือว่า OSP ก็อยู่ใน Set 50 Set CLMV นะครับ Set CLMV เนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจในแถบภูมิภาคที่มีการร่วมมือกันนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Set WB นะครับ ซึ่งทั้ง2หุ้นนี้ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยนะครับ ทั้ง Set 50 Set CLMV แล้วก็ Set WB นะ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของงบการเงินของทั้ง2บริษัทนะครับ ซึ่งผมก็จะเป็นการเอางบการเงินในราย 9 เดือนปี 63 มาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งเราไปเริ่มดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินกันเลยนะ เรามาดูที่สินทรัพย์รวมนะครับของหุ้น CBG ก็จะมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 16,063.30 ล้านบาท หุ้น OSP ก็จะมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 25,507.06 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับของหุ้น CBG ก็มีหนี้สินรวมอยู่ที่ 6,765.52 ล้านบาท หุ้น OSP ก็จะมีหนี้สินรวมอยู่ที่ 6,866.74 ล้านบาท เมื่อคิดเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับของหุ้น CBG ก็มีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 9,090.42 ล้านบาท ส่วนของหุ้น OSP ก็จะมีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 18,503.19 ล้านบาท และเมื่อเรานำมาคิดเป็นค่า DE นะครับของหุ้น CBG ก็จะมีค่า DE อยู่ที่ 0.74 เท่า หุ้น OSP ก็จะมีค่า DE อยู่ที่ 0.37 เท่า จากงบแสดงฐานะทางการเงินข้างต้นนี้นะครับเราก็จะพบว่าในส่วนของสินทรัพย์รวมก็ต้องยกให้กับทางหุ้น OSP นะครับ เพราะว่าหุ้น OSP ก็จะมีสินทรัพย์รวมที่เยอะกว่าของหุ้น CBG และถ้าเราไปดูในส่วนของหนี้สินรวมนะครับเราก็จะพบว่าหนี้สินรวมของทั้งสองบริษัทนี้ก็มีหนี้สินรวมในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของหนี้สินของทั้งสองบริษัทนี้นะเราก็จะพบว่าหนี้สินส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นหนี้สินหมุนเวียน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของทั้งสองบริษัทนี้เลยนะครับที่หนี้สินส่วนใหญ่เป็นหนี้สินหมุนเวียน นะครับทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของผู้ถือหุ้นนะเราก็จะพบว่าส่วนของผู้ถือหุ้นของหุ้น OSP ก็จะมีส่วนของผู้ถือหุ้นที่เยอะกว่านะครับแต่ถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของผู้ถือหุ้นนะเราก็จะพบว่าส่วนใหญ่ของส่วนของผู้ถือหุ้นของหุ้น OSP นะครับก็จะเป็นกำไรที่เกิดจากการที่เขาขายหุ้น IPO ออกมานะครับแล้วมันก็จะมีส่วนต่างราคานะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของผู้ถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับในขณะที่ กำไรสะสมของหุ้น OSP นั้นอาจจะน้อยกว่าของหุ้น CBG ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่าส่วนของผู้ถือหุ้นของหุ้น CBG อาจจะน้อยกว่าของหุ้น OSP ก็ตาม อย่างไรก็ดีนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของกำไรสะสม ซึ่งกำไรสะสมนะครับก็จะเป็นส่วนประกอบของส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองเราก็จะพบว่ากำไรสะสมของหุ้น CBG นั้นเยอะกว่าของหุ้น OSP นะครับดังนั้นในส่วนของผู้ถือหุ้นผมก็เลยอาจจะมอบให้กับทางหุ้น CBG ที่เขามีส่วนผู้ถือหุ้นที่น่าจะดีกว่าของหุ้น OSP นะครับ ต่อมาถ้าเรามาดูในส่วนของค่า DE นะเราก็จะพบว่าค่า DE ของทั้งสองบริษัทนี้ก็ยังไม่ถึง 1 เลยนะครับดังนั้นมันก็แสดงให้เราเห็นว่าหนี้สินของตัวบริษัทก็ยังไม่ได้เยอะนะครับยังอยู่ในระดับที่ต่ำทั้งคู่เลย ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย 9 เดือนของทั้ง 2 บริษัทนี้นะครับ โดยเรามาเริ่มที่รายได้รวมนะของหุ้น CBG นะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 13,103.57 ล้านบาท รายได้รวมของหุ้น OSP นะครับก็อยู่ที่ 19,933 ล้านบาท ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของรายได้จากการขายนะครับเราก็จะพบว่ารายได้จากการขายของหุ้น CBG นั้นอยู่ที่ 12,973.80 ล้านบาท ในขณะที่รายได้จากการขายของหุ้น OSP ก็อยู่ที่ 19,196.58 ล้านบาท เมื่อเรานำมาคิดเป็นกำไรสุทธินะครับของหุ้น CBG ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 2,651.89 ล้านบาท ของหุ้น OSP นะครับก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 2,653.53 ล้านบาท ซึ่งเราก็จะพบว่ากำไรสุทธิก็พอๆกันเลยนะ ถึงแม้ว่ารายได้รวมอาจจะออกมาไม่เท่ากันเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของหุ้น CBG นั้นมีรายได้รวมที่น้อยกว่านะครับ แต่ว่าพอมาคิดเป็นกำไรสุทธิแล้วกลับพบว่ากำไรสุทธิเนี่ยก็พอๆกันเลย ถ้าเรามาดูในส่วนของกำไรต่อหุ้นนะครับของหุ้น CBG ก็จะมีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่2บาท65 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่หุ้น OSP นะครับก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 88 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งเราก็จะพบว่าเฮ้ยทำไมกำไรต่อหุ้นถึงไม่เหมือนกันแบบนี้นะครับ ซึ่งเหตุผลก็คือในส่วนของจำนวนหุ้นนะครับของหุ้น CBG นั้นมีจำนวนหุ้นที่น้อยกว่าของหุ้น OSP นั่นเอง ของหุ้น CBG นะครับมีจำนวนหุ้นอยู่ที่ 1,000 ล้านหุ้น ในขณะที่หุ้น OSP นะครับมีจำนวนหุ้นอยู่ที่ 3,003.75 ล้านหุ้นนะครับซึ่งก็เยอะกว่าประมาณ 3 เท่านะครับ ในส่วนของอัตรา Net Profit นะครับของหุ้น CBG เนี่ยมีอัตรา Net Profit อยู่ที่ประมาณ 15-20% นะครับในขณะที่หุ้น OSP ก็มีอัตรา Net Profit อยู่ที่ 13% นะครับเราก็จะพบว่าอัตรา Net Profit ของหุ้น CBG นั้นอาจจะได้เปรียบกว่าหุ้น OSP นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของความถูกความแพงของทั้งสองบริษัทนี้กัน โดยเรามาเริ่มดูที่ค่า PE นะครับของหุ้น CBG ก็มีค่า PE อยู่ที่ 34.16 เท่า ของหุ้น OSP นะครับก็มีค่า PE อยู่ที่ 32.19 เท่า และถ้าเรามาดูในส่วนของค่า PBV นะครับของหุ้น CBG ก็มีค่า PBV อยู่ที่ 12.98 เท่า ของหุ้น OSP นะครับก็มีค่า PBV อยู่ที่ 6.05 เท่า ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของราคาหุ้นในปัจจุบันนะครับของหุ้น CBG ก็มีราคาอยู่ที่ 118 บาทต่อหุ้น ของหุ้น OSP นะครับก็มีราคาอยู่ที่ 37 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น จากค่า PE แล้วก็ค่า PBV ข้างต้นนี้นะครับเราก็จะพบว่าทั้ง 2 บริษัทนี้ก็มีราคาหุ้นที่แพงพอๆกันเลย อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราจะมาหาว่าทั้ง 2 บริษัทนี้ บริษัทไหนที่มีราคาหุ้นที่ถูกกว่ากันนะครับ อันนี้ผมก็ต้องมอบให้กับทางหุ้น OSP ที่มีราคาหุ้นที่ถูกกว่านะครับ เพราะว่าดูจากค่า PE ก็ถูกกว่านะ ค่า PBV เนี่ยต่ำกว่าเห็นๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการลำเอียงจนเกินไปนะครับ ผมก็เลยทำให้จำนวนหุ้นนั้นเท่าๆกัน ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ราคาหุ้นของหุ้น OSP อยู่ที่ประมาณ 111 บาท ถ้าเราเอา 111 บาทเนี่ยมาลบกับ 118 บาทนะครับเราก็จะพบว่าราคาของหุ้น OSP นั้นก็จะต่างกว่าราคาของหุ้น CBG ประมาณ 7 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็เป็นการย้ำว่าหุ้น OSP นั้นมีราคาที่ถูกกว่าของหุ้น CBG นะครับ แต่ก็ถูกกว่ากันไม่เยอะเนาะประมาณ 7 บาทเองก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับสำหรับในส่วนของอัตราการจ่ายปันผลนะครับก็ต่ำพอๆกันเลยนะ เพราะว่าของหุ้น CBG ก็อยู่ที่ประมาณ 1.44% ต่อปีนะครับ ของหุ้น OSP ก็อยู่ที่ประมาณ 2.68% ต่อปี ก็พอๆกันเลยนะ เอาจริงๆนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของทั้ง 2 บริษัทนี้นะครับ ซึ่งเรามาเริ่มที่หุ้น CBG กันนะครับ แนวโน้มราคาของหุ้น CBG ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้น ซึ่งการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น CBG ณ ปัจจุบันนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์เป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อที่จะเลือกทางนะครับ จะเลือกขึ้นไปต่อหรือว่าจะเลือกลงมาอะไรประมาณนี้ ถ้าเรามาดูในส่วนของเส้น RSI ณ ปัจจุบันนะครับก็อยู่ในโซนกลางๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโซนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ประกอบกับแนวโน้มราคาของหุ้น CBG นั้นก็เป็นขาขึ้นนะครับ ในขณะที่หุ้น OSP นะครับแนวโน้มราคาณปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มของการเป็นขาลงอยู่ ซึ่งการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นการ rebound กลับขึ้นมา ซึ่งราคาณปัจจุบันนะครับก็ขึ้นมาชนตรงแนวต้านสำคัญพอดี ประกอบกับเส้น RSI นะครับในปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นมาชนตรงโซน Overbought พอดี ก็ถือว่าตรงนี้ก็น่าจะมีความเสี่ยงนะครับสำหรับหุ้น OSP เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรามาสรุปโดยภาพรวมสำหรับผมเองนะก็ถือว่าถ้าเป็นในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับก็ถือว่าดีทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ก็ให้เสมอกันนะในส่วนของงบผลประกอบการนะครับอันนี้ก็อาจจะเอาให้ทางฝั่งของหุ้น CBG นะครับที่น่าจะมีงบผลประกอบการที่ดีกว่าของหุ้น OSP แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับในส่วนของความถูกความแพงนะอันนี้ก็อาจจะเอาให้กับทางหุ้น OSP นะครับที่เขาน่าจะถูกกว่านะอย่างที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับในส่วนของกราฟเทคนิคเนี่ยอันนี้อาจจะมอบให้กับทางหุ้น CBG นะครับเพราะว่าเขามีแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นด้วยแล้วก็ RSI อะไรต่างๆเนี่ยมันบ่งบอกว่าราคามีโอกาสที่จะไปได้ต่อนะครับ ในขณะที่หุ้น OSP เองก็อยู่ในแนวโน้มของการเป็นขาลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าหุ้น CBG ก็น่าจะมีความน่าสนใจกว่านะครับในมุมมองของกราฟเทคนิคนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบของหุ้นทั้ง 2 บริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น CBG หรือว่าหุ้น OSP นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ